ถามว่าบางคนบอกระวังกลัวติดสมาธิเดี๋ยวไปเป็นพรหมลูกฟักอะไรไม่จริง นะ ผู้เจ้าตรัสไว้ว่าสุขที่ควรกลัวกับสุขไม่ควรกลัวคืออะไร สุขที่ควรกลัวคือสุขอันเกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนี่คือสุขที่ควรกลัวอย่าเสพมากทำมากเจริญมาก แต่สุขที่ไม่ควรกลัวคือสุขอันเกิดจากสมาธิปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน สุขเกิดจากสมาธิทั้งสี่ระดับนี้ไม่ควรกลัวควรเสพมากทำมากเจริญมาก นะ ดังนั้นอย่าไปฟังคนอื่นเขาพูดมาหยุดไว้ก่อนฟังคำของตถาคต นะ การทำสมาธิมากไม่ใช่ว่าติดสมาธิ การอยู่ในสมาธินานถ้าทำได้แล้ว การจะไม่ติดก็คือ ให้เธอนั้นตามเห็นซึ่งการเกิดดับของขันธ์ทั้งห้าต่อไป